จ้ากินติมนำกันนะคะเด้อจ้าพี่น้องบัดดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านจ้า ติมกะทิสด เจ้าประจำ มื้อนี้บ่กินกาแฟมากินไอติมจ้า กินไอติมอ้าง ให้กำลังใจหมู่เพิ่นไปนำค่ะ กดเริ่มให้เลย แซ่บแซ่บจ้ะ
เดี๋ยวแม่ต้องกินข้าวก่อนลูกแม่
มีนมปังกินน้ำ กะบ่ได้กินประจำ นานๆกินที่ค่ะ เป็น ไอติมโบราณ หวานมันหอมกะทิสดจ้ะ บ้านเจ้าของก็มีตู้ไอติมขายตู้ไอติม แต่อันนี้10 บาทมันคุ้มนะ ผู้ใดอยากใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนเนาะ ก็ใส่ทั้งลุมเพิ่นก็ใส่ให้ เพิ่นจะมีข้าวเหนียวมูนมีลูกชีสมีมันเชื่อมมีเผือกมีมันเชื่อมมีเผือกเชื่อม มีไอ้ ฟักทองเชื่อม แต่ว่ายายติ๋วบ่ใส่จักอย่างก็เลยได้ไอ้ เพิ่นก็เลยเพิ่มอันนี้ให้อีกลูกนึง <laughs> ไอติมให้อีกลูกนึง ก็เลยได้หลาย <laughs> เดี๋ยวเมื่อหน้า ยายจะเอิ้นแล้วไปแล้ว ยายจะไป ถ่ายวิดีโอเราตอนเราตัก ตอนเราขายคนขาย พอถึงมือยายก็ลืมละ ยายคนขี้ลืม เห็นปะ ถั่วลิสงถั่วเหลืองอัดแน่นๆเลย <laughs> เพราะว่าจะจิ๋วมาก เอาใจลูกค้าดีขนาด ไอติม ใครอยากมาเด้อบ้านยายตักขาย10 บาท
อะไรลูก แม่บอกแล้วเวลากินก็คือกินอย่าดูซ้อมไว้ก่อนกิน
กินแน่นๆเลย แน่นๆไอติมเลย
แม่ถึงมาบอกกันนะจะเปิดเรียนแล้วนะอย่านะ ต้องทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันทำทีละอย่าง
มากินนาคอม พี่น้องได้กินน้ำ
เดิน10 บาทให้คนเดียวดีกว่า
อันนั้นก็มีเด้อบ้านยายเลย ไอติม โบราณที่ว่าเพิ่นห่อเหยื่อ กระดาษไขอ่ะ ที่ว่าใช้ไอ้ไส้ตัดน่ะ สมัยก่อน มันจะไอ้ ก้อนหนึ่ง2 บาทเนาะเขาจะก็มาตัดอัน50 ตังค์4 ก้อนแล้วก็ไม้เสียบ เดี๋ยวนี้ก็มี มาอยู่ลองซื้อกินมั่งยายเอาวัตถุเอาทุเรียน เอาเผือกเอากะทิ จะแซ่บส่วนนี้บ่ได้ ก็จะมีน้ำแข็งแห้งใส่ ถังสีส้มแบบถังน้ำแข็งเฮาถังน้อย ยายก็จะกินเบิดอยู่เด้อ มันเย็นเย็นไรมันนำจ้ะยายกะลา FC ทุกคนนะค่ะเด้อกินเพื่อทุกคนเลยจ้ะ <laughs> ไอติมโบราณไอติมกะทิสดจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจไม่เจ็บไม่จนกันนะคะ บ๊ายบายจ้า
บันไดบันไดลูก